สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Topic Stop Overthinking หรือว่าหยุดคิดเยอะได้แล้ว อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองเนี่ยกิฟต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะสำหรับ feedback ที่ดีมากๆ เป็นเป็นกำลังใจให้กิฟมาทำ อี พี สาม หรือ อี พี ต่อๆไปเพื่อที่จะเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันในวันที่เอ่อคุณอาจจะคิดเยอะ หรือว่าคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้นอนไม่หลับสุขภาพเสียเรายังไงเราก็อยากจะให้เพจของเราหรือว่าเพจ Pattygift เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กำลังใจทุกคน แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณหยุดคิดเยอะไม่ได้ ในวันนี้เนี่ยที่กิฟอยากจะมาพูดกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวกิฟเองละกัน ในในสิ่งที่ในในส่วนของเอ่อในหนังสือ Stop Overthinking เนี่ยกิฟคิดว่าแนวคิดของเขาวิธีการที่เอ่อเขาจะใช้ในการที่หยุดความคิดที่มันฟุ้งซ่านเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ทีนี้เนี่ยพี่พยายามจะดูว่า เอ๊ะมันจะเชื่อมโยงยังไงกับเรื่องของเราได้ ถ้าเราจะเอาเรื่องของเรามาแชร์ แล้วจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับคนฟังได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไร คิดว่าเนี่ยสำหรับเรื่องของกิฟเนี่ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คิดว่าคนที่ฟังกิฟอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเพิ่งจบใหม่ที่ตอนนี้อาจจะคิดว่า เอ๊ะคิดเยอะว่าเราจะเรียนสายอะไรดี เราชอบแบบนี้ แต่ว่าเราเรียนแบบนี้แล้วจบมามันอาจจะไม่มี เราอาจจะหางานยากสำหรับเอ่อสายอาชีพนั้น เราจะทำตามใจตัวเองดี หรือเราจะทำเราจะทำตามใจตลาดดี หรือว่าเราจะมีงานทำไหม คือตอนนี้คือการที่ความคิดที่มัน เรื่องที่มันน่าคิด เรื่องที่มันสามารถทำให้ความคิดเราอ่ะมันฟุ้งซ่านได้นะ กิฟคิดว่าเนี่ยมันมันเยอะมาก เราก็กิฟคิดว่าวันนี้ในในสิ่งที่กิฟจะเอามานำเสนอทุกคนได้ นำมาแชร์กับทุกคนได้เนี่ยสำหรับตัวกิฟน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องธุรกิจเนาะ เรื่องของที่กิฟทำเอ่อคือคือเอ่อการทำงานของกิฟละกัน สำหรับสำหรับเรื่องที่กิฟคิดว่ามันมีผลกระทบตรงๆนะกับกิฟเมื่อก่อนแล้วมันทำให้เราเนี่ยหยุดคิดไม่ได้ จนทำให้เรานอนไม่หลับ แล้วนอนไม่หลับต่อกันเป็นหลายๆวัน แล้วแล้วมาวันนี้พอกิฟย้อนกลับไปอ่ะแล้วลองลองกลับไปคิดตรงนั้นดูว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมากๆจนทำให้เรานอนไม่หลับอ่ะมันคือปัญหาจริงๆ หรือมันคือแค่ความคิดของเราที่มันทำให้เราอ่ะวนไปวนมาอยู่นั่นจนจนเรานอนไม่หลับ สุดท้ายเนี่ยเราลองมองจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแค่ความคิดค่ะ มันไม่ใช่ปัญหา เพราะยกตัวอย่างเช่นเอ่อกิฟเคยคือกิฟเป็นคนแคร์มากๆสำหรับ แคร์คนรอบตัว แคร์คนรอบข้าง แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ จนเราลืม เรารู้สึกตัวอีกที เฮ้ย ทำไมเราแคร์คนอื่นเยอะจัง แล้วเราแคร์ตัวเองน้อยจัง คิดว่าหลายๆคนน่ะต้อง feel แบบนี้ เพราะว่า เออ มันเป็น มัน คิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนหลายคนประสบนะ คือใครตรงก็ลอง ลองเม้นมาว่า เออ ตรง หรือว่าใครที่ไม่ตรงแล้วคิดต่างยังไงก็ลองเม้นมาได้นะคะ กิฟจะได้รู้ว่า เออ ตอนนี้ทุกคน เอ่อ มีความคิดยังไง รู้สึกยังไง แต่สำหรับกิฟแล้วเนี่ย ในส่วนของการทำงานของกิฟ กิฟทำร้านอาหาร คนที่กิฟจะเจอก็จะมีลูกค้า ซึ่งวันหนึ่งเราเจอหลายสิบคนมาก หลายเป็นร้อยหรือสิบคน หรือแม้กระทั่ง เอ่อ ลูกค้าออนไลน์ที่กิฟ ที่กิฟเจอด้วยตลอดเวลา คือพยายาม คือ คือเรา เราต้องมีปฏิสัมพันธ์ในการตอบอีเมล ในการทำ marketing ในการทำคอนเทนต์ หรือแม้กระทั่งเพจของ Pattygift ที่ ที่เวลามีคอมเมนต์เข้ามาอะไรแบบเนี้ย มันจะมีบางทีอะ ถ้าเราคิดเยอะอย่างส่วนของคอมเมนต์อย่างเงี้ย ในส่วนของคอมเมนต์เรา เรา เราเคย ก่อนที่กิฟจะตั้งสิน จะตั้งใจอะ จะตัดสินใจว่าฉันจะทำ YouTube จะทำเพจออนไลน์เนี่ย กิฟต้อง ต้อง ต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่า ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ในคอมเมนต์ต่างๆที่เราอาจจะอยาก ไม่อยากเห็น มันมักที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะการที่เราตัวเองมาที่สาธารณะเนี่ย มัน เราต้องยอมรับถึงความคิดเห็นตรงนั้น เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่ ที่ความคิดมัน ถ้าที่คอมเมนต์มันมา แล้วมันอาจจะไม่ ไม่ มันเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะไม่ดี ทำร้ายจิตใจเรา แต่ว่าพอวันหนึ่งที่เราก็ต้อง เรารู้ คือตอนนั้นนะกิฟตั้งตัวได้แล้วไงว่า ถ้ามันมาเนี่ย เราต้องรู้ว่า สิ่งที่กิฟทำ ทำแบบ แล้วมัน work ที่สุด คือกิฟถามตัวเองว่า เรา control มันได้ไหม ไอสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจเราอะ ในวันนี้ ในตอนแรกเลยเนี่ย เรา control มันได้ไหม เช่น คอมเมนต์แย่ๆ เรา control มันได้ไหม เรา control ความคิดคนอื่นที่เข้ามาหาเราได้ไหม เรา control ความคิด judgment หรือว่าการตัดสินจากคนอื่น ที่เขาตัดสินเราในขณะที่เขายังไม่รู้ว่าเราทำอะไร เราไม่ เขาไม่รู้ว่าเราทำเพื่อใคร เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงๆมันคืออะไร แต่เขาตัดสินเรามาจากสิ่งที่เขาเห็นแล้ว แต่มันกระทบจิตใจเรามากเหลือเกิน สุดท้ายเราเนี่ย เอ่อ control มันได้ไหม สิ่งที่สุด คือคำตอบมันก็ชัดเจนมากค่ะ เรา control เราควบคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ย เราควบคุมอะไรได้ล่ะ มันคือความคิดของตัวเอง ทุกครั้งที่เราเจอแบบนั้น ทุกครั้ง อันนี้ อันนี้กิฟจะได้แชร์เนอะ เผื่อ เผื่อแบบมีใครเจอสถานการณ์เดียวกันแล้ว แล้วกิฟลองทำแล้วมัน work ก็ถ้าเกิดใครอยากลองเอาไปใช้เนี่ย กิฟ กิฟก็ยินดีนะคะ แล้วกิฟคิดว่าอันเนี้ยมันจะ work สำหรับหลายๆคนเลยแหละ ถ้าลองเอาไปใช้แบบถูกทางนะ คืออย่าง อย่างเนี้ย พอกิฟรู้แล้วว่าเรา control อะไรได้ เรา control ตัวเองได้ ทุกครั้งที่มันมีอะไรกระทบจิตใจเรา เราจะถามว่า กิฟจะถามตัวเองเสมอว่า วันนี้สิ่งที่เราทำอ่ะมันมีประโยชน์กับใครหรือเปล่า มันมีประโยชน์กับตัวเองหรือเปล่าคำตอบคือมันมี เพราะว่าทุกครั้งที่กิฟเนี่ยได้มาทำคอนเทนต์แบบนี้ ทุกครั้งที่กิฟได้ได้มาอัดแบบอัดวิดีโอหรืออัดคลิปอะไรแบบนี้ มันทำให้กิฟรู้สึกว่ากิฟมีกำลังใจในการที่จะไปใช้ชีวิตต่อ กิฟมีกำลังใจในการที่จะไปแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อจะเอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมาแชร์แล้วเป็นให้มันเป็นประสบการณ์กับคนส่วนใหญ่ หรือคนที่ต้องการข้อมูลเหล่านั้นให้มันเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งคำถามแรกที่กิฟถามคือสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์กับตัวเอง หรือคนอื่นหรือเปล่ามันมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าสำหรับและและและระดับที่สองคือกิฟถามว่าสิ่งที่เราทำมันได้ไปทำร้ายใครหรือเปล่า สิ่งที่เราทำเราได้ไปไปเอาของใครมา หรือว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วไปทำร้ายจิตใจหรืออะไรของคนอื่นหรือเปล่าคำตอบคือมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายอะสิ่งที่กิฟ control ได้คือกิฟ control ตัวเองได้กิฟรู้ว่าสิ่งที่กิฟทำมันยังมันยัง happy แล้วกิฟยัง happy อยู่มันมีประโยชน์กับคนอื่นที่เขาที่เขาเห็นประโยชน์ของมัน มันมีประโยชน์กับตัวกิฟเอง สุดท้ายคอมเมนต์นั้น มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรา ถ้าเราไม่อยากเห็นมันเราก็แค่ลบไป แต่ถามว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีไม่มีกำลังใจในการทำอะไรดีๆต่อไปได้ไหม มันคงไม่ได้ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าวันหนึ่งอะชีวิตเราอะมันเกิดเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวอะก่อนเราแรงของเราหรือว่าชีวิตของเราที่ดำเนินต่อไปในทุกๆวันเนี่ยมันมันต้องมีความหมาย แล้ววันหนึ่งที่เราหมดแรงแล้วเรากลับย้อนลงมาดูว่าวันนี้เราได้ทำอะไรให้มันมีคุณค่ากับตัวเอง แล้วก็คนอื่นแล้วหรือยังวันคือพอคำถามนั้นนะมันเป็นคำถามที่ใหญ่มาก มันเลยทำให้กิฟรู้สึกเลยว่า มันทำให้กิฟมั่นใจว่าสิ่งที่กิฟทำเนี่ยมันถูกต้องแล้ว อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร มันมันทำให้เราใจฟู มันทำให้เรารู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราเราแก่ตัวลงแล้วเรากลับมามองว่าสิ่งที่เราทำมันมีค่ากับคนมากขนาดเนี้ยมันมันมันดีต่อใจ แล้วมันดีมันมันทำให้เรามองย้อนกลับมาแบบมีความสุข เพราะฉะนั้นคิดว่าในส่วนเนี้ยใน stop overthinking เนี่ยหรือหยุดคิดเยอะเนี่ยมันมันทำการคิดเยอะเนี่ยมันมันมันมีส่วนมากๆที่ทำให้คนเนี่ยหยุดที่จะทำตามความฝัน เพราะว่าตัวเองเนี่ยกลัวกลัวคอมเมนต์เรากลัวว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง เรากลัวว่าสิ่งที่เราทำมันจะเฟลมันเรากลัวไปหมด กลัวจนเราวนลูปอยู่ในนี้แล้วมันหาทางออกไม่ได้ ในวันนี้กิฟขอแนะนำนะคะว่าในวันนี้ถ้าเกิดสิ่งที่คุณจะกลัวเนี่ยมันคืออะไรอยากให้ทุกคนลองเขียนเขียนมาว่าสิ่งที่คุณกลัวมันคืออะไรปัญหามันคืออะไร และเราจะทำยังไงให้ความกลัวนั้นหมดไป สิ่งที่คุณกำลังคิดกังวลมันคือแค่ความกลัวหรือมันเป็นแค่ความคิดหรือมันเป็นปัญหาจริงๆเพราะว่าถ้ามันเป็นแค่ความกลัวหรือเป็นความคิดมันจะหมดไปถ้าเกิดคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณคือถ้าเกิดคุณเนี่ย รู้ว่า สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้หรือทำตามความฝันของคุณได้เนี่ย มันเป็น สุดท้ายมันมันไม่ใช่ปัญหามันคือแค่ความกลัวคุณก็แค่หาข้อมูลหาข้อมูลเลยว่าวันนี้ สมมุติว่าคุณไม่อยากทำคุณไม่กล้าออกจากงานประจำแล้วคุณมีความฝันว่าคุณอยากจะเปิดร้านเบเกอรี่หรือคุณมีความฝันว่าคุณอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่คุณยังไม่กล้าที่จะทำคิดว่าเราลองมันมันมันหาวิธีออกทางออกได้โดยการที่เราลองทำ plan ก่อนดีไหมเราลองก่อนดีไหมว่า สิ่งที่เราอยากทำมันคืออะไรลูกค้าของเราเป็นใคร เราจะเราจะเราสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ากับใครแล้วถ้าวันนี้เราจะหาลูกค้าสิบคนแรกเราจะหาเขาได้จากไหนและเราเราลองทำก่อนเลยในวันนี้ได้ไหมในขณะที่เรายังไม่ออกจากงานประจำพอเราทำทุกอย่างเราวางแผนไปแบบนี้ด้วยความสุข เราเขียนไปเรามีความสุขเราคิดไปเรามีความสุขเราได้ทองไปมันมีความสุข แล้วมันไม่เดือดร้อนใครมันไม่ได้เดือดร้อนตัวเองมันไม่ได้เดือดเดือดร้อนคนอื่นคิดว่าเราลองทำแบบนี้ มันจะค่อยๆขจัดความกลัวและความกังวลของคุณเพราะวันนี้คุณได้ลองทำในสิ่งที่คุณอยากทำไปแล้ว หนึ่งก้าว แต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าวันนี้ คุณยังคิดเยอะอยู่แล้วก็คิดวนลูปไปว่าคุณไม่กล้าทำไม่กล้าทำอยู่อย่างนี้แล้วมันมันมันไม่สามารถที่จะข้ามข้ามออกมาจากความกลัวนั้นได้ มันไม่มีประโยชน์เลยค่ะแล้วแล้วคุณก็จะรู้สึกรู้สึกผิดกับตัวเองในอนาคตว่าทำไมวันนั้นเราถึงไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำแบบนี้ทำไมวันนั้นเราไม่ลองทำแบบนี้ กิฟมั่นกิฟอยากจะให้ทุกคนลองลองคิดดูนะคะว่าถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรตามใจตัวเองแล้วมัน work แต่ว่าคุณกลัวมันคุณกลัวที่จะทำ คุณไม่กล้าตัดสินใจตรงนั้นคุณคุณยังคุณยังกลัวที่จะทำตรงนั้น แล้วแล้วสิ่งแล้วคุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าเวลาพวกนั้นคุณเสียไปสามปี คุณไม่กล้าคุณมัวจะอยู่กับกับ loop แบบนี้ จะทำดีไหมจะทำดีไหมจะทำดีไหมถ้าอยู่บน loop อย่างเงี้ยสามปีแต่คุณมาตัดสินใจในปีที่สี่แต่ปีที่สี่เนี่ยมัน work คุณจะรู้สึกเสียดายเวลาสามปีไหมคะ เราเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาทำการบ้านดีกว่าไหมเราเอาเวลาตรงนั้นมาทำแผนมาทำ plan ที่ทำให้เราอ่ะมีความสุขทำ vision board ก็ได้ว่าว่า ธุรกิจของคุณที่คุณอยากจะทำมันคืออะไรหรือสิ่งที่มันไม่ต้องเป็นธุรกิจก็ได้หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะจริงๆแล้วมันมันคืออะไรมันเป็นยังไง ความสุขมันอยู่ตรงไหนแผนการมันยังไงทำให้มันเป็นจริงให้ได้มากที่สุดทุกวันที่คุณคุณเฟลคุณก็มาดูแผนการของคุณนั้นมันอาจจะทำให้ใจของคุณฟูมากขึ้นก็ได้ อันนี้แหละค่ะ มันเป็นเคล็ดลับที่กิบใช้มาว่าทุกครั้งที่มันมีความรู้สึกว่าคิดเยอะ ฟุ้งซ่าน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการกลัวว่าคนอื่นจะพูดยังไงกับเรา สิ่งที่กิบถามตัวเองกลับมาคือเรา control มันได้ไหม เราเรา control ความคิดคนอื่นได้ไหม เราควบคุมความคิดคนอื่นได้ไหม เราบังคับให้คนอื่นพูดแบบนี้กับเราได้ไหม หรือเราบังคับได้เราบังคับได้ตลอดหรือเปล่า มันมันทำให้กิฟมองย้อนกลับมาว่าวันนี้ สิ่งที่กิฟควรจะต้องโฟกัสคือตัวเอง สิ่งที่กิฟควรจะโฟกัสคือความรู้สึกตัวเอง คือความคิดตัวเอง และการกระทำของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่กิฟมั่นใจว่ากิฟ control ได้เยอะที่สุด สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลจะเป็นยังไง เราก็ต้องยอมรับ มันคือการปล่อยวาง เราทำได้ดีที่สุดแล้ว เราควบคุมทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้ว ในแบบที่เราทำได้ แต่เราควบคุมการกระทำคนอื่นไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดเยอะต่อไป คุณก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้คนอื่นทำอะไรในแบบที่คุณต้องการได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ คุณทำดีที่สุดแล้ว เราเรา ทำเราทำทุกอย่างในแบบที่เรา control เราควบคุมได้แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็หาแผนสองแผนสามรองรับ เมื่อเรารู้ว่าการตัดสินสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไอความคิดของเราที่มันวนๆอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นสมมุติกิฟกลัวกิฟกลัวว่าถ้าเกิดสถานการณ์ทะเลาะกันนาย A กับนาย B ทะเลาะกัน นาย A นาย A เอ่อทะเลาะกับนาย B แต่สองคนนี้มีความสำคัญกับร้านกิฟมาก ถ้าเกิดกิฟถ้าเกิดกิฟขาดสองคนนี้ไป ร้านกิฟอาจจะสะดุดได้เพราะสองคนนี้เป็น top performance ในในในที่ทำงานของกิฟ และสองคนนี้ทะเลาะกัน ปัญหาคือมาที่เรา สิ่งความกลัวของกิฟคือ กิฟจะกลัว อันนี้คือเรื่องในอดีตนะ ที่กิฟเอามายกตัวอย่างให้ฟัง ความกลัวของกิฟคือ ถ้าเกิดเราขาดสองคนนี้ไป ร้านเราจะสะเทือนไหม ถ้าเราขาดสองคนนี้ไป ร้านเราจะมีปัญหาไหม อันนี้คือความกลัวที่เราที่มันมันมันวนอยู่ใน loop ในหัว แต่มันไม่สามารถที่จะออกมาเป็น action plan ได้ สิ่งกิฟที่กิฟทำคือกิฟต้องวิเคราะห์ว่า ปัญหาของการทะเลาะกันนั้นน่ะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากนาย A เป็นสาเหตุ หรือมันเกิดจากนาย B เป็นสาเหตุ ทีนี้สิ่งที่กิฟทำคืออะไร เราก็ต้องเริ่ม track เริ่มจดบันทึกว่านาย A เข้างานตรงเวลาเหมือนเดิมหรือเปล่านาย A ทัศนคติในการทำงานเหมือนเดิมทุกๆวันหรือเปล่า หรือว่า mood swing หรือว่าอารมณ์ของเขาสวิงขึ้นสวิงลงนาย A สนใจงานเหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะมี performance list อยู่ว่าสิ่งที่เราจดบันทึกกับพนักงานทุกคนมันคืออะไร และ performance ที่เขาเคยทำ สิบ เต็ม สิบ วันนี้ถ้ามัน สี่ เต็ม สิบ มันขาดไปเพราะอะไร แล้ววันที่นาย A เนี่ย performance drop ลงมากที่สุดเนี่ย มันคือวันไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย วันไหนที่ performance drop ลงอ่ะแสดงว่าเหตุการณ์นั้นๆน่ะมันจะต้องมีอะไรบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นไม่ปกติในวันในคืนก่อนวันนั้นหรือวันนั้น ทีนี้เราก็ต้องกลับไปดูอีกว่าในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราก็ทำเหมือนกันกับนาย B เพื่อให้ความแฟร์อันนี้มันเกิดขึ้น เพราะอะไรที่กิฟต้องทำแบบนี้คะถ้าวันหนึ่งมีคนทะเลาะกันขึ้นมาสองคนนาย A กับนาย B ทะเลาะกันกิฟเข้าไปกิฟใช้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวในการแก้ปัญหานั้นกิฟรู้สึกว่ามันไม่จบ เพราะว่าสิ่งที่มันจะทำสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือนาย A ก็บอกว่ากิฟไม่แฟร์ถ้าเกิดกิฟเลือกจะเข้าข้างนาย B นาย B ก็บอกว่ากิฟไม่แฟร์ถ้าเกิดกิฟจะเลือกเข้าข้างในนาย A สุดท้ายเนี่ยความแฟร์มันอยู่ที่ความจริงข้อมูลว่านาย A ประพฤติปฏิบัติตัวยังไง เมื่อ เจ็ด วันที่ผ่านมานาย B ประพฤติปฏิบัติตัวยังไง เจ็ด วันที่ผ่านมา เพื่อนร่วมงานแต่ละคนคิดกับนาย A และนาย B เป็นยังไง เราเอาทุกอย่างมาประกอบกัน แล้วคุยแยก สิ่งที่กิฟทำกิฟคิดว่ารู้เลยว่า พอหลังจากที่เราเนี่ย เอาความกลัวนั้นออกไป เราเอาความความกลัวที่ถ้าถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งออกหรือสองคนออกมาจะทำให้ร้านเราอาจจะมีปัญหา แล้วเอาความกลัวนั้นออกไป แล้วเราทำเป็น action plan แทน คือเราก็มาดูแล้วว่าอ๋อนาย A ส่วนใหญ่ปัญหาที่เขาจะมีมันจะเกิดวันวันจันทร์เช้า นั่นแปลว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้นาย A เนี่ยเอ่ออาจจะนอนไม่หลับหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นทำให้ performance ของนาย A เนี่ยวันในวันจันทร์เนี่ย drop ลงทุกจันทร์ทีนี้กิฟก็เลยถามคนอื่น เราก็เลยรู้ว่าอ๋อใน A ใน A เนี่ยมักที่จะปาร์ตี้วันอาทิตย์ตอนกลางคืนทำให้นอนไม่พอบางวันไม่นอน แล้วทำให้ performance drop พอ performance drop ปุ๊บ มาทำงานไม่เต็มที่เพื่อนรู้สึกว่ากินแรง และทำแบบนี้ตลอดเวลาเป็นระยะเวลาหลาย ๆ วัน จนทำให้เพื่อนคิดว่าอันเนี้ยไม่แฟร์แล้วก็ไปพูดกับนาย A นาย A ก็เลยหุนหันพลันแล่นและไปทะเลาะกับนาย B นาย B บอกว่านาย A นาย A เอ่อไม่อยากมีปัญหากับนาย A นาย B ขอออกแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย คืออันนี้พอเรารู้แล้วว่าสาเหตุเนี่ยนาย B ไม่ได้ผิดอะไรเลยนาย B เป็นคนที่ทำงานดีอยู่ตลอด แต่ว่านาย A เนี่ยแหละ ตัวแปรมันอยู่ที่นาย A สิ่งที่กิฟทำคือกิฟเอาข้อมูลมา แล้วกิฟก็ยื่น แล้วกิฟก็พูดกับนาย A ว่า อันนี้คือที่กิฟข้อมูลล้วนๆ ไม่มีความรู้สึก ไม่มี feeling อยู่ในนั้นเลย มันคือข้อมูลล้วนๆ ที่อันนี้คือสิ่งที่เรา track ได้ว่าคุณทำแบบนี้ ในวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ สิ่งที่เราเห็นว่าคุณทำงานได้ดีที่สุด วันที่เราเห็นว่าคุณทำงานได้ดีที่สุด คือวันศุกร์ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเก็บตารางแค่วันศุกร์ไว้ไหม หรือคุณอยากจะหยุดในวันที่คุณ performance drop ไหม อันนี้เราต้องถามคุณแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น หรือวันก่อนหน้านั้น แล้วพอเขาเห็นว่าสิ่งที่เราจดบันทึกมันคือเรื่องจริง เขาก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราตัดสินตัดสินกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่อารมณ์ มันไม่ใช่ความรู้สึก มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความจริง เพราะฉะนั้นเขาก็จะยอมรับได้ในการตัดสินใจหรือการปรับปรุงแก้ไข เราก็ต้องยื่นข้อเสนอว่า เราก็ต้องยื่น เราก็ต้องยื่นบอกกับเขาว่า ถ้าวันในวันนี้เราเห็นแล้วว่าปัญหามันคืออะไร เพราะฉะนั้นเรามีสอง choice ให้เลือก คือหนึ่ง เลือกที่จะไม่แก้ปัญหา แล้วเก็บในเก็บวันที่ที่เขาเนี่ย performance ได้ดีทำงานกับเราต่อไป หรือคุณจะออกไปเลย อันนั้นก็เรื่องของคุณ เพราะว่าเราเราทำได้ดีที่สุดเท่านี้ อย่าลืมนะคะ กิฟถามตัวเองเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่กิฟ control ได้ กิฟ control ได้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านกิฟกิฟ control ได้คือสิ่งที่มัน action ต่างๆ การกระทำต่างๆ ที่มันเกิดในร้านเราเรา control ได้ แต่นอกเหนือจากนี้เรา control ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวันที่เขาเนี่ยมาทำงานกับเรา เราก็ต้องมั่นใจว่าเขาพร้อมที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่พร้อมแล้วเราบังคับให้เขามาทำวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดปัญหาอยู่ดี สิ่งที่กิฟทำคือกิฟรู้แล้วว่าก่อนการคุยนาย A อาจจะเลือกที่จะปรับปรุงตัว แล้วทำงานกับเราต่อ หรือนาย A อาจจะลาออกเพราะไม่พอใจ สิ่งที่กิฟจะทำที่กิฟทำก่อนที่จะคุยคือเราต้องวางแผนสองว่าถ้านาย A ออกเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นการคุยครั้งนั้นมันจะไม่มีความกลัวเหลืออยู่เลย เพราะเราพร้อม เราเอาความกลัวนั้นมาประมวลเป็นข้อมูล แล้วมันก็พร้อมแล้วสำหรับการคุยและการตัดสินใจ จนนาย B ก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำเรา track เรารู้เราจดข้อมูลทุกอย่างนาย B และเพื่อนร่วมงานก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้แค่ ปล่อยให้เขาทำงานเฉยๆ คือเราจดบันทึกทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกคนจะกลัวกับการที่จะทำตัวมีปัญหา เพราะเขารู้ว่าเราข้อมูลพร้อม อันนี้มันก็เป็นจุดจบที่ทำให้สองคนนี้เขาเข้าใจกันได้นาย A ยอมรับยอมรับความจริงว่าเขา performance drop จริงๆในวันจันทร์ แล้วที่ผ่านมาคือเขาก็พยายามปรับปรุงตัว หลังจากนั้นสิ่งที่กิฟทำคือกิฟก็ต้องคุยกับเขาในทุกๆสามวันเช็คกับเขาว่าเขามาทำงานเป็นเป็นยังไง คือเราก็ต้องเช็คจนกว่าเขาเนี่ยกลับมาอยู่ในช่วงปกติ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำงานปกติได้ อันนี้คือคือสิ่งที่กิฟรู้สึกว่า พอเวลาเราแยกอะค่ะ emotion หรือเราแยกความรู้สึกหรืออารมณ์ออกไป จากปัญหา เรามักที่จะเห็นปัญหา แล้วการที่เราคิดเยอะมันจะหายไป เพราะเวลาที่เราเห็นปัญหา แล้วเราหาวิธีการแก้ปัญหานั้นได้ มันจะกลายเป็น plan มันจะกลายเป็น plan ที่ที่ที่มันไม่มีอารมณ์อยู่เลย มันคือเป็น action plan ที่คุณแค่เอา ที่คุณแค่ต้องทำตามแผนที่คุณวางไว้ มันจะไม่มีความกลัวนั้นอยู่เลย เพราะคุณมีแผนแผนหนึ่งแผนสองแผนสามซ้อนไว้อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่กิฟใช้ในการทำในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ในเรื่องของการดำรงชีวิต เพราะว่าเราเราก็สิ่งที่กิฟเคยบอกในคลิปก่อนๆ คือเราก็ต้องเราก็ต้องมีกรอบของเราว่า อันนี้มันเป็นกรอบของทัศนคติที่ดี มันเป็นกรอบของของ attitude ที่ดี มันเป็นกรอบของเอ่อพลังงานทางด้านบวก เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในที่มันจะพลังงานลบอะไรก็แล้วแต่ที่จะพยายามเข้ามาข้ามกล่องนี้ที่กิฟตั้งไว้ สิ่งที่กิฟต้องทำคือกิฟต้องตั้งเกราะป้องกันเอาไว้ ถ้าวันหนึ่งพลังงานลบมา เราต้องรู้ตัว และเราก็ต้องดีดพลังงานลบนั้นออก คือเราต้องรู้ตัวแบบนี้ตลอด เพราะไม่งั้นเนี่ย เราจะอยู่ เราจะดึงดูดความพลังงานลบนั้นมาจนทำให้วันหนึ่งอะเราแย่ แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกตัว เราเราก็แบบไม่อยากทำอะไร เราหมด passion เรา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 แย่ไปแล้วกว่าที่เราจะฟื้นกลับมาได้ อันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่กิฟคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครที่ดูเพจ Pattygift อยู่ แล้วก็กิฟหวังว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะชอบกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดมากอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ว่าสิ่งเอ่ออะไรคืออยากให้แชร์เรื่องราวกันมา เราจะได้อยู่กันไปในหลายคลิปนะคะ คลิปจะได้มีข้อมูลต่างๆในการที่จะมาทำคลิปต่อไป ยังไงก็เจอกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ